หยุดเดี๋ยวนี้ วางแก้วกาแฟของคุณลงแล้วจ้องมาที่หน้าจอ คุณเชื่อไหม รถของเล่นพลาสติก และเศษเหล็กที่มีมูลค่าไม่ถึง iPhone เครื่องเก่าเครื่องหนึ่ง กลับสามารถทำลายป้อมปราการเคลื่อนที่มูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์ให้พินาศได้ ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาที นี่ไม่ใช่ฉากที่ตัดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟของฮอลลีวูด นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นของเหล่านักเพ้อฝัน นี่คือความจริงที่โหดร้ายและเหน็บหนาวที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ณทุ่งสังหารในยูเครน ลืมภาพยนตร์มาเวลที่มีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เหล็กไหลเงาวับไปได้เลย เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นนั้น บ้าคลั่ง ระทึกขวัญ และน่าตกใจยิ่งกว่าหลายเท่าตัว ลองจ้องมองไปที่กองโคลนตมนั้นให้ดี คุณเห็นอะไรไหม สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ สีดำมะเมื่อย ผอมโซ กำลังคลานต้วมเตี้ยมผ่านห่ากระสุน มันไม่มีปอดที่จะรู้จักความกลัว มันไม่มีเลือดที่จะไหลริน และมันก็ไม่มีจิตวิญญาณที่จะรับรู้ถึงความเจ็บปวด นั่นคือ ยู จี วี หุ่นยนต์ภาคพื้นดินไร้คนขับ นักรบเหล็กแห่งยุคสมัยใหม่ แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ทำให้คุณต้องขนลุกจริง ๆ อยู่ตรงนี้ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวจ้อยนี้ไม่ได้ถือกำเนิดมาจากห้องแลบที่ปลอดเชื้อของนาซาและไม่ใช่ผลผลิตจากกลุ่มบริษัทยาข้ามชาติด้านอาวุธ มูลค่าพันล้านดอลลาร์อย่างล็อกฮีดมาติน ไม่เลย มันถูกปั้นขึ้นมาในโรงรถเก่าๆที่อับชื้น อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำมันเครื่องที่ฉุนกึก และสนิมเหล็กสมัยโซเวียต มันถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของเหล่าช่างรถผู้ผ่านโลกมาโชกโชน เหล่านักศึกษาเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันได้รับปริญญา และเหล่าคนเป็นพ่อเป็นสามีที่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องครอบครัวของตน ลองจินตนาการดูสิ ในบังเกอร์ที่มืดมิดในโดเนสก์ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่แผดคำรามฉีกกระชากท้องฟ้าด้านนอก กลุ่มคนหนุ่มกำลังบรรจงบัดกรีแผงวงจรแต่ละแผ่น นำชิ้นส่วนจากเครื่องซักผ้าเก่า หรือของเล่นบังคับทางไกลมา มาสร้างเป็นมัจจุราช ความแตกต่างที่น่าทึ่งจนแทบหยุดหายใจ ฝั่งหนึ่งคือสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารของโลกที่มีงบประมาณมหาศาล และอีกฝั่งคือความสร้างสรรค์อันบ้าบิ่นที่ก่อตัวขึ้นจากโคลนตมและความสิ้นหวัง ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่การเดินทางสำรวจความลับที่มืดมิดที่สุดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ วันนี้เราจะย่างก้าวเข้าสู่โลกใต้ดินของเหล่าพ่อมดเทคโนโลยีแห่งยูเครน ผู้ที่กำลังเขียนคำนิยามของสงครามขึ้นมาทั้งหมด เราจะมาร่วมกันแกะรอยความจริงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนว่า ประเทศที่แทบจะเริ่มต้นจากศูนย์ในด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ภาคพื้นดิน สามารถทำให้สมองระดับหัวกะทิทางทหารในเพนตากอน หรือเครมลินต้องตกตะลึงจนนอนไม่หลับได้อย่างไร เราจะดำดิ่งลงไปในพื้นที่สีขาวของแผนที่การรบ ที่ซึ่งมนุษย์ได้หลีกทางให้กับเครื่องจักร ที่ซึ่งความอยู่รอดและความตาย ห่างกันเพียงเส้นใยไฟเบอร์ออปติกที่บางราวกับใยแมงมุม นี่คือการกอบกู้เพื่อลดความสูญเสียของเหล่าทหาร หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่มืดมนที่สุดของมนุษยชาติ ที่ซึ่งความตายถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากในราคาถูกเหลือเชื่อ อย่าละสายตาจากหน้าจอแม้แต่วินาทีเดียว เพราะทุกเฟรมภาพถัดไปจะเป็นหมัดฮุกที่ซัดตรงเข้าหาการรับรู้ของคุณต่อโลกใบนี้ คุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงหรือยัง คาดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น เพราะการเดินทางเข้าสู่ใจกลางของปฏิวัติหุ่นยนต์ครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอเชิญคุณเดินทางออกจากเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี เพื่อมุ่งหน้าลึกเข้าไปยังชานเมืองทางตะวันออกของยูเครน ที่ซึ่งแม้แต่แผนที่ Google Maps ยังต้องยอมแพ้ ณ ที่แห่งนี้ภายใต้ฝุ่นละอองที่มัวหมองของประวัติศาสตร์ ภายในโกดังเก่าสมัยโซเวียตที่ผนังอิฐหลุดลอก คือที่ตั้งของเวทีดำที่กำลังเกิดขึ้น คุณได้กลิ่นอะไรไหม นั่นไม่ใช่กลิ่นหอมของความล้ำสมัย แต่มันคือการผสมผสานที่ฉุนกึกของกลิ่นน้ำมันเครื่องที่ไหม้เกรียม กลิ่นพลาสติกที่ถูกหลอมละลาย และความเย็นเยียบของสนิมเหล็ก นี่คือโรงงานปีศาจ สถานที่กำเนิดของกองทัพหุ่นยนต์ภาคพื้นดินที่กำลังสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ลองมองไปที่อเล็กซานเดอร์ ชายที่มีฝ่ามือหยาบกร้าน และใบหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำมันเครื่องเสมอ เขาไม่ใช่หุ่นยนต์วิศวกรที่นั่งอยู่ในห้องแอร์พร้อมแบบแปลน ซี เอ ดี ที่สวยหรู เขาคือช่างรถ ชายผู้เคยใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อชุบชีวิตรถลาด้าเก่าๆ แต่ตอนนี้โชคชะตาได้มอบภารกิจอื่นให้เขา คือการชุบชีวิตความหวังขึ้นมาจากกองเศษเหล็ก อเล็กซานเดอร์และพรรคพวกของเขากำลังทำการผ่าตัดที่บ้าคลั่งที่สุดเท่าที่คุณจะคิดได้ คุณรู้จักหุ่นยนต์เชิงพาณิชย์ราคาแพงที่ชาติตะวันตกส่งมาให้ไหม ในสายตาของคนอย่างอเล็กซานเดอร์ บางทีพวกมันก็แค่เด็กน้อยที่อ่อนแอที่ไม่เคยได้ลิ้มรสชีวิต ทันทีที่พวกมันเริ่มวิ่งเข้าสู่สนามรบ ระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซีย หรือยักษ์ใหญ่ที่ไร้ตัวตน จะปล่อยหมัดฮุกเป็นคลื่นวิทยุที่ทำลายล้างทันที ผลลัพธ์คืออะไร หุ่นยนต์มูลค่าล้านดอลลาร์กลับกลายเป็นแค่ก้อนเหล็กที่ไร้ความรู้สึก สูญเสียทิศทางและล้มลงในทันที นั่นคือความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย แต่ทว่าในวินาทีที่สิ้นหวังนั่นเอง สัญชาตญาณการอยู่รอดของมนุษย์ก็ได้ตื่นขึ้น ถ้าคลื่นวิทยุถูกบีบเค้น เราจะใช้สายเคเบิล อเล็กซานเดอร์อุทานออกมาเช่นนั้น แล้วแอล ทางออกที่บ้าคลั่งก็กำเนิดขึ้น เราใช้รถหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วยสายไฟเบอร์ออปติก คุณฟังไม่ผิดหรอก ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อผู้คนพูดถึง หกจี และดาวเทียม ยูเครนกลับหวนกลับไปใช้การเชื่อมต่อทางกายภาพผ่านสายเคเบิล พวกเขาลากสายไฟเบอร์ออปติกที่บางราวกับใยแมงมุม แต่ทนทานยิ่งกว่าคลื่นวิทยุใด ๆ ไว้เบื้องหลังหุ่นยนต์ สายเหล่านี้ยาวหลายสิบกิโลเมตร เลื้อยผ่านซุมทุมพุ่มไม้ คลานผ่านหลุมระเบิด เชื่อมต่อสมองของทหารโดยตรงกับร่างกายของหุ่นยนต์ มันเหมือนกับการเล่นโทรศัพท์สายป่านของเด็กๆ แต่รางวัลในที่นี้คือชีวิตมนุษย์ คลื่นรบกวนของรัสเซียอาจรุนแรงจนสามารถเผาไหม้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ละเอียดอ่อนได้ที่สุด แต่พวกมันกลับไร้พลังโดยสิ้นเชิง ต่อ pulse ไหลที่วิ่งอยู่ภายในสายเคเบิลเส้นเล็กๆ นั้น หุ่นยนต์ของอเล็กซานเดอร์กลายเป็นวิญญาณที่แท้จริง ไม่สามารถถูกตรวจสอบได้ ไม่สามารถถูกขัดขวางได้ และมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่ง ความแตกต่างตรงนี้มันระทึกขวัญจนทำให้คุณต้องขนลุก ฝั่งหนึ่งคือมหาอำนาจทางทหารพร้อมกลุ่มเครื่องรบกวนมูลค่าพันล้านดอลลาร์ และอีกฝั่งคือเหล่าช่างรถที่กำลังบรรจงร้อยสายเคเบิลราคาไม่กี่ดอลลาร์เข้ากับโครงรถที่เชื่อมเอง นี่ไม่ใช่เพียงสงครามระหว่างสองกองทัพ แต่นี่คือสงครามระหว่างความแข็งทื่อของระบบ และความยืดหยุ่นของสัญชาตญาณ ทุกๆ หุ่นยนต์ที่ออกจากโรงรถของอเล็กซานเดอร์ ล้วนนำพาส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเหล่าเพื่อนพ้องติดตัวไปด้วย พวกเขาไม่ได้แค่สร้างเครื่องจักร พวกเขาคือผู้สร้างเกราะกำบังที่มีชีวิตให้กับเพื่อนพ้องของตน อย่าเพิ่งรีบข้ามไป เพราะหลังจากนี้เราจะได้เห็นฉากที่ระทึกขวัญที่สุด เมื่อหุ่นยนต์ทำเองเหล่านี้เผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่เหล็กกล้าในสนามรบอย่างเป็นทางการ เดวิดที่ใช้ไฟเบอร์ออปติกจะสามารถล้มโกลิอัตที่ใช้คลื่นวิทยุได้หรือไม่ คำตอบจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับอำนาจทางทหารสมัยใหม่ไปอย่างสิ้นเชิง ขอให้คุณกลั้นหายใจและจ้องมองไปที่หน้าจอให้ดี นี่ไม่ใช่การทดสอบในห้องแลบที่สะอาดสะอ้านอีกต่อไป นี่คือนรกบนดิน ณ แนวหน้า ที่ซึ่งโคลนตมผสมปนเปกับดินปืน และความกลัวปกคลุมในทุกตารางมิลลิเมตรของอากาศ ภายใต้ความมืดสลัวของคืนเดือนมืด นักรบไร้ชีพจรเริ่มออกเดินทางเข้าสู่เขตมรณะ คุณรู้ไหมว่าภารกิจที่น่ากลัวที่สุดของพวกมันคืออะไร นั่นคือการกลายเป็น Kamikaze มือสังหารพลีชีพอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงบังเกอร์ที่แข็งแกร่งของศัตรู ที่ซึ่งกระบอกปืนกลพร้อมจะสาดกระสุนใส่ทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว ในการบุกยึดที่แห่งนี้ตามแบบฉบับดั้งเดิม คุณต้องสูญเสียทหารฝีมือดีหลายสิบคน แต่ตอนนี้ยูเครนส่งแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาให้ มันคือ ยู จี วี ขนาดจิ๋วที่อัดแน่นไปด้วยระเบิด ที เอ็น ที หนัก สามสิบ หรือแม้แต่ หกสิบ กิโลกรัม มันแอบคลานผ่านซากรถถังที่ถูกเผาจนดำเป็นตอตะกอ ลอดผ่านหลุมระเบิดที่ยังมีควันกรุ่น และคลานตรงเข้าสู่ปากทางเข้าบังเกอร์ เพียงการคลิกเมาส์หนึ่งครั้งจากระยะห่าง ห้า กิโลเมตร ตุ้ม ควันรูปดอกเห็ดพุ่งทะยานขึ้น และทุกสิ่งภายในบังเกอร์นั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่มีเสียงกรีดร้องของทหารยูเครนแม้แต่คนเดียว มีเพียงเศษเหล็กของหุ่นยนต์ที่กระเด็นไปในอากาศ การแลกเปลี่ยนนี้ฟังดูโหดร้าย แต่มันกลับเป็นการกอบกู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเทคโนโลยี แต่ว่าความระทึกขวัญไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำลายล้าง มีอีกภารกิจหนึ่งที่ทำให้หัวใจของคุณต้องบีบคั้นยิ่งกว่า การกู้ภัยนำท่ามกลางความสิ้นหวัง ลองฟังเรื่องราวของยัฟชันกา ผู้บัญชาการหน่วยหุ่นยนต์ดาวินชีวูฟส์ เขาเล่าถึงช่วงเวลาที่ความเป็นและความตายห่างกันเพียงเส้นสัญญาณเดียว ท่ามกลางพื้นที่สีขาว ที่ซึ่งปืนใหญ่ของศัตรูกำลังขุดรากถอนโคนทุกตารางนิ้วของผืนดิน มีทหารคนหนึ่งนอนอยู่ตรงนั้น เลือดซึมแรงบนผืนโคลน ลมหายใจรวยริน การเข้าถึงเขาคือภารกิจพลีชีพสำหรับหน่วยกู้ภัย แปด คนใดๆ แต่หุ่นยนต์กู้ภัยตัวหนึ่งก็ถูกส่งไป มันคลานต้วมเตี้ยมเข้าไป พร้อมลากเปลกู้ภัยเฉพาะทางมาด้วย ทหารคนนั้นใช้แรงเฮือกสุดท้ายกลิ้งตัวขึ้นไปบนเปล หุ่นยนต์เริ่มเดินทาง กลับ แต่ลองจินตนาการภาพนี้ดู เมื่อเหลือระยะทางอีกเพียงไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงเขตปลอดภัย ทันใดนั้น หน้าจอควบคุมก็เกิดสัญญาณรบกวนสีขาว สัญญาณขาดหาย หุ่นยนต์หยุดชะงักลงท่ามกลางที่โล่งราวกับรูปปั้นเหล็กที่ไร้วิญญาณ ทหารที่นอนอยู่บนนั้น กลายเป็นเป้านิ่งท่ามกลางทุ่งโล่งสำหรับโดรนศัตรูที่กำลังซุ่มมองอยู่เบื้องบน นั่นคือช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบที่สุดที่ผู้ควบคุมหุ่นยนต์ต้องเผชิญ พวกเขาต้องทำอย่างไร ยอมแพ้อย่างนั้นหรือ ไม่ พวกเขาพยายามรีสตาร์ทระบบอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาสวดภาวนาต่อแผงวงจรราคาถูก และในบางครั้ง พวกเขาต้องใช้หุ่นยนต์อีกตัว เพื่อไปช่วยหุ่นยนต์ที่กำลังช่วยคน นี่คือวินาทีที่เส้นแบ่งระหว่างเครื่องจักรและมนุษย์เริ่มพราวเลือนไป เราเรียกพวกมันว่าสิ่งของ แต่เมื่อพวกมันต้องแบกรับภารกิจปกป้องชีวิตหนึ่งไว้ พวกมันกลับมีจิตวิญญาณขึ้นมา ทุกรอยขีดข่วนบนเปลือกเหล็ก ทุกสายพานที่ขาดออก ล้วนแล้วแต่เป็นคำสัญญาต่อเหล่ามารดาและภรรยาที่รออยู่บ้านว่า ลูกสามสามีของคุณจะได้กลับมา การปรากฏตัวของ ยู จี วี ได้เปลี่ยนภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง วางทุ่นระเบิดอัตโนมัติ หุ่นยนต์ทำได้ เก็บกู้ร่างของเพื่อนร่วมรบกลางห่ากระสุน เพื่อพากลับไปสู่ดินแม่ด้วยเกียรติยศสูงสุด หุ่นยนต์ทำได้ เรากำลังเป็นพยานถึงสงครามเพื่อมนุษยชาติที่ประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่โลหะและซิลิคอน สมัครใจพลีชีพ เพื่อให้เนื้อหนังมนุษย์นั้นยังคงไร้รอยขีดข่วน อย่าเพิ่งรีบไปไหน เพราะในส่วนต่อไป เราจะมาร่วมกันแกะรอยโจทย์ทางเศรษฐกิจเบื้องหลัง mission เหล่านี้ทำไมสิ่งที่ทำเองที่บ้านจึงสามารถเอาชนะกลุ่มบริษัทยาข้ามชาติด้านอาวุธชั้นนำของโลกได้ ตัวเลขถัดไปจะทำให้คุณต้องช็อกอย่างแน่นอน ตอนนี้ขอเชิญคุณมาร่วมคำนวณไปพร้อมกับผม การคำนวณง่ายๆ แต่มารงพลังพอที่จะสั่นสะเทือนตึกรามกระจกฝ้าในเพนตากอน หรือกลุ่มบริษัทยาข้ามชาติด้านอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก คุณรู้ไหมว่าต้นทุนในการสร้างเครื่องบินรบลงหน เอฟ สามสิบห้า หนึ่งลำคือเท่าไหร่ ประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ รถถังเอบรามส์ที่ทันสมัยล่ะ ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ แม้แต่ขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลหนึ่งลูกก็ผลาญงบประมาณของรัฐไปหลายล้านดอลลาร์ต่อการยิงหนึ่งครั้ง แต่ลองมองลงไปที่เท้าของคุณ มองไปที่หุ่นยนต์ ยู จี วี พลีชีพ ที่กำลังคลานต้วมเตี้ยมอยู่ในโรงรถของอเล็กซานเดอร์ คุณลองทายดูสิว่ามันราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ก็ยังแพงเกินไป ตัวเลขจริงๆ คือ ไม่ถึง แปดร้อย ดอลลาร์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ด้วยราคาของ iPhone รุ่นเก่า หรือเท่ากับงานเลี้ยงที่หรูหราเพียงไม่กี่ครั้งของเหล่ามหาเศรษฐี ผู้คนได้สร้างมือสังหารที่มีความสามารถในการลบเครื่องจักรสงครามมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ให้หายไปในชั่วพริบตา นี่คือนาทีที่เศรษฐกิจสงครามถูกพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการแบบนี้เพื่อเข้าใจง่ายครับ มันเหมือนกับการที่คุณใช้เบี้ยราคาไม่กี่สตางค์เพื่อแลกกับขุนที่มีค่าที่สุดบนกระดานหมากรุกของคู่ต่อสู้ และที่บ้าคลั่งกว่านั้นคือ คุณมีเบี้ยแบบนั้นเป็นหมื่นตัว ในขณะที่คู่ต่อสู้ทุกครั้งที่เสียขุนไปหนึ่งตัว คือการที่ลำไส้แทบขาดเพราะงบประมาณร่อยหรอ ทำไมสิ่งที่ทำเองที่บ้านจึงสามารถสร้างประสิทธิภาพที่น่าพรึงพรางได้ขนาดนี้ ความลับอยู่ที่ปรัชญาว่าจำนวนคือคุณภาพรูปแบบใหม่ แทนที่จะทุ่มเทเงินทองและเวลาทั้งหมดไปกับเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ ไร้พ่ายแต่ราคาแพงระยิบ ยูเครนเลือกที่จะสร้างหุ่นยนต์ใช้แล้วทิ้งนับพันตัว ถ้าตัวหนึ่งถูกยิงต้ง ไม่เป็นไร เราเสียเงินไป แปดร้อย ดอลลาร์ ถ้า สิบ ตัวถูกทำลาย ก็ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าตัวที่ สิบเอ็ด สามารถคลานเข้าไปในคลังกระสุนของคู่ต่อสู้ได้ นั่นคือการใช้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ด้วยต้นทุนที่ถูกแสนถูกจนเหลือเชื่อ ความแตกต่างตรงนี้สร้างความกลัวที่ชื่อว่า ความไม่สมมาตร มหาอำนาจทางการทหารเริ่มตระหนักแล้วว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าเกรงขามและเป็นเงาวับของพวกเขากำลังกลายเป็นเป้านิ่งขนาดใหญ่ต่อหน้าฝูงมดเหล็กราคาถูก มันเหมือนกับการที่คุณใช้ดาบวิเศษประดับเพชรไปฟาดรังต่อ คุณอาจจะฟันต่อได้สองสามตัว แต่ตัวอื่นๆ อีกนับพันจะกรูเข้ามารุมล้อมและล้มคุณลงด้วยรอยต่อยเล็กๆจำนวนมหาศาล และนี่คือจุดพลิกผันที่แท้จริง ตามสไตล์ที่น่าระทึกขวัญที่สุด สงครามครั้งนี้ได้ทำลายแนวคิดการผูกขาดเทคโนโลยีลง จากนี้ไปอำนาจไม่ได้อยู่ในมือของผู้ที่มีเงินมากที่สุด แต่อยู่ในมือของผู้ที่สามารถปรุงแต่งเทคโนโลยีได้เร็วที่สุด และถูกที่สุด เมื่อความตายกลายเป็นเรื่องที่ถูกเกินไป และทำได้ง่ายเพียงการคลิกเมาส์ครั้งเดียว กฎกติกาการเล่นก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล อย่าเพิ่งปิดหน้าจอ เพราะในส่วนต่อไป เราจะขยายวิสัยทัศน์ไปที่ระดับโลก สหรัฐอเมริกา จีน และมหาอำนาจกำลังคลั่งแค่ไหนในการวิ่งตามเกมนี้ และที่สำคัญที่สุด โลกของเรายังจะปลอดภัยอยู่ไหม เมื่อใครก็ตามสามารถสร้างกองทัพหุ่นยนต์ขึ้นมาเองได้ในโรงรถของตัวเองได้
อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณเพิ่งเห็นเป็นเพียงเรื่องราวเฉพาะถิ่นในดินแดนอันห่างไกล ไม่เลย เสียงระเบิดจากหุ่นยนต์ทำเองในยูเครนกำลังสร้างคลื่นแผ่นดินไหวส่งตรงไปยังเพนตากอน ลามไปถึงปักกิ่ง และสั่นสะเทือนสมองหัวกะทิทางทหารทั่วทั้งนาโต เหล่ายักษ์ใหญ่ที่เคยชินกับการใช้เงินพันล้านดอลลาร์สำหรับโปรเจกต์ที่ยาวนานนับสิบปี ตอนนี้กำลังสะดุ้งตื่นขึ้นท่ามกลางฝันร้ายที่ชื่อว่า ความล้าสมัย คุณรู้จักโปรเจกต์ Replicator ของสหรัฐไหม นี่คือแผนงานมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐปล่อยออกมาเพื่อเป็นการตอบโต้อย่างเร่งด่วน ทำไม มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกด้านเทคโนโลยีทางทหารต้องรีบร้อนขนาดนี้ คำตอบง่ายมาก พวกเขากลัว พวกเขากลัวว่าหากไม่รีบสร้างฝูงหมดเหล็กจำนวนมากในราคาถูก กองเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือฝูงบินขับไล่ล่องหนราคาแพงของพวกเขา ก็จะกลายเป็นของโบราณที่ไร้ประโยชน์ในสงครามแห่งอนาคตในไม่ช้า ชาวอเมริกันกำลังต้องยอมรับความจริงอันขมขื่น พวกเขากำลังต้องเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากโรงงานกลไกทำมือในยูเครน และไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้น ลองมองไปที่จีน ประเทศนี้กำลังเร่งปรับโครงสร้างกองทัพบกใหม่ทั้งหมด ทุ่มกำลังไปที่สงครามแบบฝูงชน หรือ Swarm Warfare และการใช้หุ่นยนต์ที่ผสานกับ เอ ไอ พวกเขาเข้าใจดีว่าในอนาคต ใครที่มีหุ่นยนต์มากกว่า ใครที่มีสายการผลิตเร็วกว่า คนนั้นจะเป็นผู้กุมเกม การแข่งขันสะสมอาวุธครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งว่าใครจะมีระเบิดปรมาณูลูกใหญ่กว่ากัน แต่เป็นการแข่งว่าใครจะสามารถผลิตหุ่นยนต์ได้เร็วเหมือนกับที่คนผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ลองมองดูตัวเลขนี้เพื่อเห็นถึงความน่าสะพรึงกลัว ยูเครนคาดว่าจะส่งหุ่นยนต์ภาคพื้นดิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวในปี สองพันยี่สิบห้า แต่นั่นเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง เมื่อเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนาจนสมบูรณ์ และบูรณาการเข้ากับปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เราจะไม่ต้องการทหารที่ถือจอยควบคุมอีกต่อไป หุ่นยนต์จะรู้จักหาทางเอง รู้จักระบุเป้าหมายเอง และตัดสินใจเองว่าจะปลิดชีพเมื่อไหร่ นั่นคือนาทีที่ความระทึกขวัญถูกผลักดันไปจนถึงจุดสูงสุดของความกลัว ลองจินตนาการดูสิ เมื่อหุ่นยนต์ราคาถูกเหล่านี้ตกอยู่ในมือขององค์กรนอกภาครัฐ กลุ่มสุดโต่ง หรือแม้แต่อาชญากรที่ซ่อนตัวอยู่ในสลัม เมื่อใครสักคนที่มีเจตนาร้าย เพียงแค่มีเครื่องพิมพ์สามมิติไม่กี่เครื่อง และชิ้นส่วนที่ซื้อผ่านเน็ต ก็สามารถครอบครองกองทัพมือสังหารที่ซื่อสัตย์อย่างที่สุดได้ โลกของเราจะเป็นอย่างไร ความปลอดภัยของเราจะเปราะบางแค่ไหน มันเหมือนกับกล่องแพนโดราที่ถูกเปิดออก ความสร้างสรรค์ของมนุษย์เพื่อปกป้องชีวิต กลับกลายเป็นการสร้างเครื่องมือทำลายล้างที่อาจอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเองโดยไม่ตั้งใจ นี่ไม่ใช่เรื่องของอนาคตที่ห่างไกล นี่คือความจริงที่โลกกำลังเผชิญอยู่ โลกที่อำนาจไม่ได้เป็นของผู้ที่มีเงินมากที่สุดอีกต่อไป แต่อยู่ที่ผู้ที่มีอัลกอริทึมที่ดีที่สุด และความกล้าหาญที่จะกดปุ่ม อย่าละสายตา เพราะบทสรุปของวิดีโอส่วนนี้จะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเราทุกคน ผู้ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยนี้ ต้องหาคำตอบให้ได้ เรากำลังวิวัฒนาการ หรือกำลังขุดหลุมฝังตัวเองด้วยชิปซิลิคอน ขอให้คุณหยุดนิ่งสักครู่แล้วเงี่ยหูฟัง คุณได้ยินอะไรไหม ในสงครามแห่งอนาคต บางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงโห่ร้องบุกโจมตีของเหล่าทหาร ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่กึกก้องบนพื้นดิน แต่จะกลับกลายเป็นเพียงเสียงหึงหึงเบาๆของมอเตอร์อิเล็กทริก เสียงแกรกกรากของสายพานที่บดขยี้บนเศษอิฐ และความเงียบงันที่น่ากลัวของชิปซิลิคอนที่กำลังคำนวณความตาย เราได้ร่วมกันเดินทางผ่านโรงรถที่มืดมิดของอเล็กซานเดอร์ ได้เห็นการกำเนิดของเทพเจ้ากู้ภัย และเหล่ามือสังหารคามิกาเซ่ราคาถูก เราได้เห็นป้อมปราการมูลค่าล้านดอลลาร์ของเหล่ามหาอำนาจ พังทลายลงต่อหน้าสมองสร้างสรรค์ในโรงรถ ทว่าคำถามสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชนะหรือใครแพ้ในสนามรบยูเครน คำถามจริง ๆ คือ มนุษยชาติกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ลองจินตนาการดูสิ เมื่อความตายกลายเป็นเรื่องที่ถูกเกินไป คุณค่าของชีวิตจะถูกลดทอนลงหรือไม่ เมื่อการตัดสินใจปลิดชีพมนุษย์คนหนึ่งเป็นเพียงแค่รหัสบรรทัดหนึ่งในอัลกอริทึม เอ ไอ ความเมตตาจะมีที่ยืนอยู่อีกไหม เรากำลังสร้างเครื่องมือเพื่อปกป้องทหารของเรา แต่โดยไม่ตั้งใจ เราก็กำลังเปลี่ยนสงครามให้กลายเป็นวิดีโอเกมที่โหดร้าย ที่ซึ่งผู้ควบคุมนั่งห่างออกไปหลายพันไมล์ ไม่ได้รับรู้ถึงกลิ่นดินปืน ไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของครอบครัวที่แตกสลาย มันเหมือนกับดาบสองคมที่คมกริบ ด้านหนึ่ง หุ่นยนต์กำลังช่วยชีวิตบรรดาพ่อและสามีให้กลับบ้านไปหาครอบครัว อีกด้าน พวกมันกำลังเปิดยุคสมัยที่ใครก็ได้ จากที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มีทักษะพื้นฐานและความเคียดแค้น ก็สามารถครอบครองกองทัพทำลายล้างไว้ในมือได้ นี่คือยุติธรรมของเทคโนโลยี หรือคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายระดับโลกที่ไม่มีรัฐบาลไหนควบคุมได้ หุ่นยนต์ทุกตัวที่ออกจากโรงรถในยูเครน คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่กำลังถูกเขียนขึ้น แต่ประวัติศาสตร์หน้านั้นจะสรรเสริญสติปัญญาของมนุษย์ หรือจะเป็นคำฟ้องร้องต่อการทำลายล้างตัวเองของพวกเรา คำตอบไม่ได้อยู่ที่อเล็กซานเดอร์ ไม่ได้อยู่ที่เพนตากอน แต่อยู่ที่พวกเราทุกคน ผู้ที่เป็นพยานให้กับปฏิวัติครั้งนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอย่างไร คุณสนับสนุนอนาคตที่หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่มนุษย์ในสนามรบโดยสมบูรณ์ เพื่อลดความสูญเสียไหม หรือคุณรู้สึกหวาดกลัวต่อโลกที่เครื่องจักรตัดสินใจเลือกความเป็นความตายเอง โปรดทิ้งความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่าง เพราะทุกความคิดของคุณในวันนี้ คืออิฐแต่ละก้อนที่ก่อร่างสร้างจริยธรรมของโลกในวันพรุ่งนี้ หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ และช่วยให้คุณเห็นมุมมืดที่น่าตกใจของอนาคต อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อเราจะได้ร่วมกันแกะรอยความลับถัดไปของมนุษยชาติ แรงสนับสนุนของพวกคุณ คือแรงผลักดันให้เรากล้าที่จะก้าวเข้าสู่ดินแดนที่อันตรายต่อไป สำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้ ขอให้คุณมีวันที่สงบสุข และโปรดจำไว้เสมอว่า เทคโนโลยีเป็นทาสที่ดี แต่จะเป็นเจ้านายที่เลวร้าย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ